เจริญ
อ่าแถมมุ้งลวดครับบ้านหลังนี้
ของเรา ไม่ต้องเพิ่มเงินอันเนี้ยคือมีให้พร้อมไปเลย ยุงมันดุ
หายไปนานครับเกือบสองสัปดาห์เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่เท้านะครับตอนนี้ โอเคแล้ว หมวกหลุด หมวกหลุดหมวกหลุด ขึ้นหลายหลังมากๆไปดูในเพจนะเพจของ P เก้า Home บ้านน็อคดาวน์ ส่งบ้านทั่วประเทศเลยหลายๆจังหวัดภาคกลางอีสานอะไรต่างๆก็ไปติดตามที่เพจนะครับจะมีการส่งบ้านแล้วก็อัปเดตตัวบ้าน เรื่อยๆสม่ำเสมอเลยนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่สร้างบ้านน็อกดาวน์นะครับมีให้เลือกหลายๆราคานะครับเป็นราคาที่จับต้องได้แล้วก็หรือราคาแบบอลังการงานสร้างหลังใหญ่ก็มีนะเดี๋ยวเราระหว่างนี้จะขอเดินดูรอบๆในตัวบริเวณแล้วกันนะครับอาจจะมีลูกค้าครับเดินมาชมกันก็เลือกเอาตามที่เราสะดุดตาสนใจหรือดูในเพจมาก่อนหน้านี้แล้วก็มาดูของจริงที่กำลังสร้าง คุณฝนอยู่ไหม ตาตาไม่ดีตาไม่ดี อ่าดีขึ้นใส่รองเท้าได้ อยากจะดูหลังที่แบบว่าเสร็จแล้วหลังไหน
หลังนี้กับนี่แหละ
ติดตามเพจคุณฝนได้นะครับ P เก้า Home บ้านน็อคดาวน์เนาะ
ค่ะ หลังนี้ก็ลูกค้าสั่งไว้สองหลังไว้ทำรีสอร์ทโครงสร้างเหล็กค่ะ เป็นกัลวาไนซ์ทั้งหลังเลย ผนังภายในก็จะเป็นสมาร์ทบอร์ด
อืม
ด้านนอกก็จะเป็นเชอร่าแต่
อ่า
ที่ร้านฝนสามารถปรับเปลี่ยนได้หมด ด้านระเบียงค่ะ หลังนี้จะปูกระเบื้องให้ค่ะ
พื้นภายในนะครับ
ข้างในจะเป็น เอส พี ซี ค่ะคลิกล็อก
เป็นเหมือนคลิกล็อก
ใช่ค่ะ
อันนี้เอาคลิกล็อกกันหมดเนาะ
ตอนนี้
มันจะดีกว่าอันเดิมไหม
ตอนนี้ค่ะ เพิ่มต้นทุนตัวเองแต่ไม่ได้บวกลูกค้าเพิ่มก็คือหนึ่งมันใช้งานได้แบบ
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไร คุ้มค่า
มันแพงขึ้นนะหรือ
แพงกว่าสามเท่าตัวค่ะ
อ๋อแต่เรายังคงคอนเซปต์ราคาเดิมแต่ในวัสดุที่
ใช่ ใช่ค่ะก็ราคาเดิม
หน้าต่างวงกบก็จะเป็นอลูมิเนียม
อ่า ของฝนตอนนี้ค่ะจะมีสองแบบ อ่าเปลี่ยนเป็น
อืม
ยู พี วี ซี หน้าต่างค่ะ ประตูเขาลูกค้ายังชอบอลูอยู่ก็สามารถ
หน้าต่าง อลูมิเนียม
mix กันได้แล้วแต่ลูกค้าเลือก
ราคาแพงขึ้น
ตัวตัวอุปกรณ์นะคะ แต่ว่าตัวบ้านราคาเท่าเดิม
สามคูณห้าเมตรยาวห้าเมตร
ใช่ค่ะ ยาว ห้า เมตรรวมระเบียงนะคะ
อ๋อฟังก์ชันการใช้งานข้างในมีอะไรบ้างครับคุณฝนครับ
ห้องน้ำห้องโถงแล้วก็ระเบียงค่ะ
ก็เอาไปอยู่ได้เลยบ้านสวนได้เลย
ใช่ไปเทพื้นราคานี้ไม่รวมฐานรากนะคะ บันไดก็ตาม standard บ้านคสลเราเลย บ้านปูน
อืมครับ
ก็มีประตู เพราะลูกค้าไปไว้ในสวนแหละ มีประตูกันสุนัขให้ด้วย
อ๋อ จะมีประสบการณ์การสร้างบ้านที่เป็นโครงการมาแล้วเนาะเป็นบ้านปูนที่เราเห็นกัน
ใช่ค่ะ ทำบ้านปูนมาก่อน
เออก็เลยมาทำบ้านที่อ่าเลือกกลุ่มลูกค้าที่ต้องการอยากได้บ้านสไตล์
ใช่ค่ะ
น็อกดาวน์ก็มีให้
ค่ะ
ขึ้นไปเลยครับบนบ้านอันนี้คือ เดี๋ยวคงจะเก็บรายละเอียดแล้วก็ทำความสะอาดก่อนส่งลูกค้าอีกทีนึง
ใช่ค่ะอันนี้ยังยังเราไปเก็บกันหน้างานอีกทีหนึ่ง
อ่ะหน้าต่าง ยู พี วี ซี สวยครับสีขาวอย่างนี้ได้มันมีสีอื่นไหม
ค่ะ มีสีเดียวค่ะ ยู พี วี ซี คือตรงเนี้ยมันจะเป็นร่อง
อ๋อ เวลาเราขยับมันก็ไม่ไม่ดังมากด้วยเนาะ
ไม่ค่ะไม่ดังไม่ดังค่ะไม่ดังแล้วล้อตัวข้างล่างนะคะเขาเป็นลิ้นล็อกไปเลยเลื่อนอลูมิเนียมก็ยังได้อยู่ที่ร้านสั่งตัดจริงๆนะคะอันนี้สั่งตัดจากร้านอลูมิเนียมเลย
อื ม อืม อ๋อ
เนี่ยค่ะล้อมันก็จะลื่น
อ่าแถมมุ้งลวดครับบ้านหลังนี้
ของ ไม่ต้องเพิ่มเงินอันนี้คือมีให้พร้อมไปเลยยุงมันดุ
<laughs> มีห้องน้ำในตัว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูห้องน้ำก่อนจะมาดูบริเวณภายในเป็นยู
ค่ะ ราคาแสนต้นๆเองก็ได้
เป็นคลิกล็อก
คลิกล็อกไปเลยมาห้องน้ำ
เป็นเป็นชนิดหนึ่งของกระเบื้องใช่ไหมคุณกระเบื้องยางใช่ไหม
กระเบื้องยางค่ะแต่มันเป็นอย่างหนาค่ะตัวนี้
อ๋อ
สี่จุดห้า มิลอุปกรณ์ในห้องน้ำก็ครบเลย
อืม อ่านี่ครับ
ตัวนี้ก็สแตนเลสไม่ว่าจะเป็นก๊อกอ่างแล้วก็พวกสายชำระ ฝักบัว
อืม
สายน้ำอุ่นติดตั้งให้แล้วลูกค้าไม่ต้องรื้อระบบไฟเลย
ชอบช่องรับอากาศใหญ่ดีอ่า
ใหญ่ค่ะมีมุ้งลวดในตัวด้วย
ห้องน้ำความสูงของพื้นถึงเพดานประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าห้องน้ำอยู่ประมาณสองเมตรสิบค่ะ
สองเมตรสิบนะครับ
แต่ว่าตัวบ้านอยู่สองเมตรสี่สิบ
ไซส์ของห้องน้ำเท่าไหร่ครับ
หนึ่งเมตรยี่สิบคูณสองเมตรค่ะ
นี่เลยก็ ใช้ได้
ค่ะ
พร้อมเอาไปตั้งในสวนในไร่หรือทำเป็นรีสอร์ทได้เลย
ติดตั้งได้เลย ตัวนี้ไม่รวมนะคะ <laughs> ลูกค้าตัวพวก
<laughs>
นาฬิกาหรือว่าหิ้งพระอะไรอย่างเงี้ยฝนติดตั้งให้ได้เอามาก่อนเอามาก่อนที่จะไปส่งมันจะได้แบบไปถึงจะได้
อ๋อ
ใช้งานได้เลย
อ่าแล้วก็ระบบเดินปลั๊กฟงปลั๊กไฟให้เรียบร้อย
ค่ะ
ผนังเน้นเรียบๆหมดเลยเนาะข้างในนะ
ผนังจะเน้นเรียบทุกหลังค่ะแล้วก็
เป็นสมาร์ทบอร์ด
ตรงกลางก็จะเป็นโฟม อี พี เอส
ฝ้าแบบนี้เขาเรียกฝ้าอะไรคุณผลครับ
อ่าทรงจั่วค่ะเป็นเป็นอันนี้ตัดเองค่ะให้เพราะว่าปกติส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะห้อยโคม
อืม อ๋อ
ค่ะหลังนี้เขาไม่เอาก็เลยทำเป็นตัดเพื่อมันจะมีฐานไว้ก็ออกแบบ
อืม
ให้มันแบบ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยค่ะลูกค้าจะได้มีตัวเลือก
ชมรอบๆกันอันนี้มีใส่คิ้วใส่ตรงบัวของไหมครับใส่เหมือนกันเนาะ
อ่าเป็นบัวแต่ว่าเป็นบัวเอ่อบัวไม้มอบค่ะเป็นสีขาวเลย
สี เอ่อตอนแรกนึกว่าไม่มีแต่มีให้เนาะมันแค่สีเดียวกับตัวผนังนะครับ
ผนัง ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บรรยากาศจริงเลยนี่ก็เพิ่งขึ้นใกล้เสร็จแล้วมั้งในหลังนี้
ค่ะ อันนี้ก็เกือบแล้วค่ะอันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เตรียมส่งมอบค่ะ
อืมครับอ่าตัวนี้หลังนี้กัน
ทางซันโตลาวมาช้าไปนิดนึงไม่งั้นจะได้เห็นแบบแปลกเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าค่ะอัปเดตใหม่
<laughs> อ่าเดี๋ยวผมจะเดินถอยหลังดูบ้านนะครับ
ค่ะ
จะได้เห็นบรรยากาศจริงของบ้านและคนที่ยืนอยู่ด้วยนะครับ
เป็นเรือนรับรองเหมาะกับการเริ่มต้นธุรกิจที่ได้ทุนคืนเร็วค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผนังด้านนอกก็จะเป็นเชอร่าค่ะที่ร้านเนี่ยฝนเชื่อว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำเชิงชายให้ลูกค้าแต่
อืม ครับ
พี เก้า Home เรานะคะ
มันก็มีออกมาหน่อยก็ดูสวยนะ
คือเมื่อก่อนน่ะก็เป็นของฝนก็จะเหมือนร้านอื่นนะคะก็คือปล่อยหลังคาออกมาเฉย
เออ หลังคามีกันความร้อนให้พร้อมนะ
ๆมี พี ยู หนึ่งนิ้วค่ะมีทั้งผนังแล้วก็ตัวหลังคาค่ะมีทั้งหลังเลย
อ่า อืมครับโอเคก็ฝากไว้สำหรับบ้านหลังสวยๆหลังนี้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ชมบ้านแล้วก็เดี๋ยว อี พี ถัดไปจะไปชมบ้านอีกหลังหนึ่ง
ค่ะค่ะที่พีเก้าโฮมหลักแสน
หลักหลักแสน